สวัสดีครับมาพบพ้อกันเช่นเคยนะครับมื้อนี้ครับ อ่ากับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับอ่ามื้อนี้ มาพบพ้อกันเช่นเคยนะครับนี่ครับ อ่ามาพาพี่น้องมาชมปลามันนะครับนี่ครับพาพี่น้องมาชมปลามัน ปลามันสำปะหลังนะครับนี่ครับปลามันสำปะหลังกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาชมนะครับนี่ครับ นี่ครับมันสำปะหลังนะครับงามนะครับนี่ครับเอ่อ มันสำปะหลังงามๆนะครับนี่ครับ มันสำปะหลังนี่ก็ได้ประมาณห้าหกเดือนแล้วครับนี่ครับได้ประมาณห้าหกเดือนแล้วครับนี่มันสำปะหลังห้าหกเดือนนะครับ ผมก็เลยอ่าติดตามอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับนี่ครับ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับนี่ครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ นี่ครับพาพี่น้องมาชมเบิ่งมันสำปะหลังนะครับ นี่ครับมาพาพี่น้องมาชมเบิ่งมันสำปะหลังห้าหกเดือนนะครับ นี่ครับเราบริหารจัดการได้ดีนะครับนี่ครับบริหารจัดการได้ดีบ่มีหญ้าเลยครับนี่ เอ่อบ่แม่นว่าแต่ เอ่อของข่อยคือว่าได้เท่านั้นตันเท่านี้ตันนะครับเพราะว่าเฮาก็บ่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 บริหารหญ้า อ่าบริหารหญ้าบ่ได้นะครับเฮาบริหารหญ้าบ่ได้มันก็บ่ได้มันเลยครับ <laughs> เราต้องบริหารจัดการหญ้าได้ดีด้วยนะครับ ถ้าพี่น้องป้องปายบ่เข้าใจหม่องใดก็โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับในการบริหารจัดการมันสำปะหลังนะครับเฮ็ดจังไดมันคือบ่มีหญ้านะครับอีหยังประมาณนี้นะครับ นี่ครับผมก็มีสินค้า อ่ามาเสนอนะครับบ่ว่าจะเป็น โฟร์ ที นะครับนี่ครับ โฟร์ ที โฟร์ ที หนึ่งซองหกร้อยบาทนะครับสามซอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหรืออยากได้หนึ่งกล่องนะครับมีอยู่สิบซองนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับนี่ครับ สี่พันห้าร้อย บาท หรืออยากได้ระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับ อะมิโน แบล็กนะครับนี่อะมิโนแบล็กนะครับนี่ครับอะมิโนแบล็กครับ สูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับตัวนี้ก็หนึ่งขวดก็หกร้อยบาทนะครับถ้าเป็นขวดใหญ่ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ หรือจะได้นะครับอ่า โฟร์ ที บูสเตอร์นะครับนี่ครับ โฟร์ ที บูสเตอร์นะครับ ฉีดมองได้ใหญ่มองหันนะครับ ฉีดมองได้ใหญ่มองหันใหญ่ไม่เกรงใจเมียนะครับนี่ครับใหญ่ไม่เกรงใจเมียนะครับ โฟร์ ที บูสเตอร์นะครับ นี่ครับฉีดมองได้ใหญ่มองหันนะครับบ่ว่าจะเป็นฉีดมันสำปะหลังก็ดีบ่ว่าจะเป็นฉีดอ้อยก็ดีนะครับ บ่ว่าจะเป็น ฉีด พวกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็น ผักกาดผักหอมผักบัวผักเทียมนะครับได้เบิดนะครับนี่ครับ โฟร์ ที บูสเตอร์นะครับนี่ขวดนี้ก็อยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับนี่ครับ นี่ครับผมมื้อนี้มีโอกาสนะบรรยากาศสวยๆเนี่ยจักหน่อยนะครับสายๆก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง อ่ามันสำปะหลังนะครับมื้อนี้ฝนบ่ตกนะครับมื้อนี้ ฝนบ่ตกผมก็เลยเข้าให้ได้นะครับมื้อนี้ฝนบ่ตก หลังจากที่พายุออกไปแล้วนะครับหลังจากที่พายุออกไปแล้วผมก็เลยพาพี่น้องป้องปาย อ่ามาเบิงมันสำปะหลังนะครับนี่ครับมาเบิงมันสำปะหลังนะครับ พันธุ์ก้านแดงนะครับนี่ครับอันนี้คือพันธุ์ก้านแดงนะครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ บริหารจัดการได้ดีนี่อยู่ที่ประมาณหกเดือนนะครับนี่ครับ อยู่ที่ประมาณหกเดือนนะครับนี่ครับ นี่ครับอยู่ที่ประมาณหกเดือนนะครับ มันสำปะหลังนะครับนี่ครับโอ้โหงามๆเลยครับนี่ นี่ครับงามๆเลยนี่ครับมันสำปะหลังหกเดือนนะครับ ตอนนี้กำลังลงหัวนะครับนี่ครับ ตอนนี้กำลังลงหัวนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ฉีดอ่าโฟที สองช้อนต่ออะมิโนแบค อ่าหนึ่งฝานะครับนี่ครับ ตอนนี้คือสูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับ นะครับโฟที สองช้อนต่ออะมิโนแบคหนึ่งฝานะครับนี่ครับ นี่ผู้ใดสนใจสนใจนะครับ นี่ครับ อะมิโนแบค ฉีดโฟทีสองช้อนต่ออะมิโนแบคหนึ่งฝานะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับนี่ครับ ฉีดพ่น สูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็อ่าเพิ่นลงหัวแล้วครับนี่ครับ ตอนนี้เพิ่นก็ลงหัวแล้วครับ แปลงนี้บ่เน่านะครับ แปลงนี้ แปลงนี้ไม่เน่านะครับ บางแปลงก็เน่านะครับ บางแปลงก็เน่า แต่แปลงนี้ไม่เน่านะครับ แปลงนี้บริหารจัดการน้ำได้ดีนะครับนี่ครับแบบบ่มีน้ำขังนะครับ ไหลลื่นได้ดีนะครับ นี่ครับไหลลื่นได้ดีนะครับ มันก็เลยบ่เน่านะครับนี่ครับ นี่ครับ ผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์ก็เลยพาพี่น้องมาเข้าป่ามันนะครับถือว่า พายุออกไปแล้วนะครับ ตอนพายุ เขามาผมก็เขาพาพี่น้องมาเบิ่งมันสำปะหลังบ่ได้นะครับบ่ว่าจะเป็น มันสำปะหลังก็ดี ไม่ว่าจะเป็นอ้อยก็ดีนะครับ หรือว่าจะเป็นนาข้าวก็ดีนะครับถ้าฝนตกเข้ากับไปไสบ่ได้นะครับ นี่ครับ ฝนตกเข้ากับไปไสบ่ได้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆ เอฟ ซี นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ บ่ว่าจะเป็นภาคเอ่อบ่ว่าจะเป็นประเทศลาวก็ดีนะครับบ่ว่าจะเป็นประเทศไทยก็ดีนะครับ หรือว่าจะเป็น กัมพูชาก็ดีนะครับบ่ว่าจะเป็นประเทศไทยกับภาคเหนือภาคกลางนะครับภาคอีสานนะครับ นี่ครับที่เพิ่น สั่งโฟที่นะครับ นี่ครับที่เพิ่นสั่งโฟที่นะครับนี่ครับ ที่สั่งโฟทีนะครับส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ กับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ เบอร์โทรกะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับ ฟังบ่ท่านก็บอกไม่นะครับ เบอร์โทรกะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก กับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ นี่ครับผู้ใดสนใจสนใจนะครับบ่ว่าจะเป็น อ่าโฟทีหนึ่งซองหกร้อยบาทนะครับสามซองหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ หรือจะได้หนึ่งกล่องนะครับ มีอยู่สิบซองนะครับสี่พันห้าร้อยบาทนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจสนใจซื้อหนึ่งกล่องนะครับ แถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับ อ่าเก็บเงินปลายทางนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับหรืออยากได้อะมิโนแบ็กขวดเล็กนะครับ อะมิโนแบ็กขวดเล็กนี่ก็หกร้อยบาทนะครับหรืออยากได้ขวดใหญ่นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับหรืออยากได้โฟทีบูสเตอร์นะครับโฟทีบูสเตอร์สีมังได้ใหญ่มงหันนะครับ อ่า ขวดหนึ่งก็หกร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ นี่ครับก่อนอื่นผมก็ขอบคุณแฟนๆ เอฟ ซี นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ในการเรื่องมันบ่เข้าใจมองใดก็โทรสอบถามได้นะครับ อ่าบ่เข้าใจก็โทรสอบถามถามได้นะครับบ่ว่าจะเป็นพันธุ์นะครับบ่แม่นว่าเขาจะมีแต่พันธุ์ก้านแดงนะครับพันธุ์พวงเพชรก็มีพันธุ์เกษตรยักษ์ก็มีนะครับระยองก็มีนะครับครับผมมีหลายพันธุ์นะครับ บ่แม่นว่าจะมีแต่พันธุ์ก้านแดงนะครับมีหลายพันธุ์นะครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ นะครับผมมีแนวดีๆผมก็จะมาบอกพี่น้องนะครับ นะครับชม อ่าบ่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังก็ดีนะครับบ่ว่าจะเป็นอ้อยก็ดีนะครับถ้าพี่น้องป้องปายบ่เข้าใจหม่องใดก็โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับบ่ซื้อบ่หากับบ่ว่ากันนะครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับนะครับก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟน เอฟ ซี นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับนะครับผู้ใดสนใจสนใจแนวใดก็โทรสั่งจองได้นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด หก สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับนี่ครับผู้ใดสนใจสนใจก็โทรสอบถามก่อนก็ได้นะครับ หรือฟังบ่ทันนะครับหรือฟังบ่ทันก็จะบอกใหม่นะครับหรือฟังไม่ทันก็จะบอกใหม่นะครับ นี่ครับโฟทีหนึ่งซอง หกร้อยบาทนะครับ สามซองหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับหรืออยากได้หนึ่งกล่องนะครับนะครับหนึ่งกล่องมีอยู่สิบซองนะครับ สี่พันห้าร้อยบาทนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าบ่ได้ซื้อหนึ่งกล่องนะครับแถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับนี่ครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ หรืออยากได้อะมิโนแบ็กนะครับนี่ครับอะมิโนแบ็กนะครับ หนึ่งขวดเล็กนะครับหกร้อยบาทนะครับหรืออยากได้ขวดใหญ่นะครับ อ่าหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับขวดเล็กนี่ก็สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับนี่ครับ ขวดเล็กนี่ก็สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับถ้าเป็นขวดใหญ่ก็อ่าหนึ่งพัน นะครับหนึ่งพันมิลลิกรัมนะครับนี่ครับถ้าอยากได้ขวดใหญ่นะครับก็หนึ่งพันมิลลิกรัมนะครับหรืออยากได้โฟทีบูสเตอร์นะครับนี่ครับ โฟทีบูสเตอร์นะครับฉีดมองได้ใหญ่มองหันนะครับนี่ครับฉีดมองได้ใหญ่มองหันนะครับ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับนี่ครับสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรฉีดมองได้ใหญ่มองหันนะครับ อ่า นี่ขวดนี้ก็หกร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับเก็บเงินปลายทางนะครับโฟทีบูสเตอร์ฉีดมองได้ใหญ่มองหันนะครับใหญ่ไม่เกรงใจเมียนะครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ นี่ครับผู้ใดสนใจก็โทรสั่งจองได้นะครับ บ่ซื้อบ่หากับบ่ว่ากันนะครับนี่ครับก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆ เอฟ ซี นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ผมพ่อวัฒนาก็จะอำลาพระจ่าไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับมื้อนี้ก็ โชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ